Zombie Apocalypse.
สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผม ช่องพะโลก็อีกแล้วนะ วันนี้นะครับผม ผมจะมารีวิว Meliodas ให้ดูกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูนะ สำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับผมกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมไปดูในประวัติมานะ ยังไม่กด subscribe นะครับ ใครยังไม่กดก็ช่วยกดให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะ กดแล้วใช่ไหมครับ ถ้ากดแล้วไปดูกันเลยนะครับสำหรับการรีวิว Meliodas นะครับ ไปดูค่า status กันก่อนนะครับ Meliodas เป็นสายพลังนะครับ อันนี้ผมจะมารีวิวร่าง Ultra ก่อนนะ ร่าง Hyper รอคลิปหน้านะครับ Meliodas สายพลังนะครับ แร่ถือว่าไม่เยอะมากนะ ตกอยู่แค่ พันสามสี่สิบนะครับ เออแร่อยู่ที่ปานกลางเลยทีเดียว ความเร็วการโจมตีก็เร็วนะครับ ความเร็วการเคลื่อนที่ก็เร็วมากนะครับ skill หนึ่งของ Meliodas นะครับ Full Counter นะครับ เป็นการยกเลิกอมตะของศัตรูนะสามวินะครับผม ทำให้ศัตรูชะงักอีกสามวินะครับ สร้างความเสียหายอีก สองพัน นะครับ ลงพื้นที่ก็คือ ยี่สิบ เท่านั่นเองนะฮะ ตัวนี้มันมีครบทุกอย่างเลยนะครับ ในตัวเดียวก็คือตัวที่เทพมากนะ ถือว่าแบกได้เลยนะครับของสายพลัง ไปดูที่ skill สองนะครับ ของสำหรับร่าง Ultra นะ เพลิงนรกนะครับ โจมตีศัตรูด้วยพลังของปีศาจนะครับ สร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้พรรคพวก เพิ่มพลังชีวิต สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือแบบค่าเดียวกับพวกเกียร์พวกนี้เลยนะครับ สิบวินะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราการหลบทักษะอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สิบวิ แล้วก็เพิ่มอัตราการต้านทักษะอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบวินะ จัดว่าเด็ดนะ แต่ร่าง Hyper ก็คือเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวคลิปหน้าให้ดูนะ แล้วก็ความสามารถ buff ของตัวที่มาในเดือนนั้นนะ ก็คือควรใช้คู่กับคิงนะครับ ใช้คู่กับคิงจะโหดโหดเพิ่มขึ้นไปอีกนะ แต่ผมไม่มี อันนี้คือพลังตายเกิดนะครับ ก็คือสมมติตายไปแล้วอ่ะ โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ จะเกิดนะครับ แล้วก็ได้เลือดมาอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อไปก็เป็นรายละเอียดของ Meliodas กันเลยนะครับ ไป พลังโจมตีกายก็คือ หกแสน นะครับ ในร่าง max นะ เยอะพอสมควรครับสำหรับสายพลังนะ พลังชีวิตก็เยอะพอสมควรนะครับสำหรับสายพลัง แต่ถ้าเยอะมากๆนี่แปดล้านเก้าล้านนะครับ ก็ถือว่า เออเลือดก็ปกตินะครับสำหรับสายพลังก็ ก็เป็นตัวที่ดีเลยทีเดียวนะ มีทั้ง damage แล้วก็เลือดนะครับ ระยะโจมตีอยู่ยืนอยู่ที่ หกสิบห้า นะ สายพลังนะครับ ยืนหน้าเป็นตัวชนที่ดีนะครับสำหรับตัวนี้ บนนานๆก็ใช้กันอยู่นะครับ top ๆเลย อัตรากับหลบหลีกไม่มีให้นะครับ อัตราการใช้ skill มีให้มา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อัตราหลบ skill ไม่มีเลยนะครับ อัตราแม่นยำทักษะนี่สิ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือแม่นนะครับ อัตราต้าน skill อีก สามสิบ นะครับผม ระยะเวลา cooldown Ranger เก้า วินะสำหรับร่าง Ultra ก็ร่าง Hyper จะ สิบสาม วินะครับ cooldown Ranger ปกติมากนะ แร่ธาตุก็ปกตินะ ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับ ใส่เกียร์ก็จะลดลงไปอีกนะสำหรับ แร่ธาตุ Ranger นะครับ จะไปรีวิวในด่านที่ สามร้อยเก้าสิบหก กันเลยนะครับ ไปดูว่ามันใช้ดีขนาดไหน ไปดูว่ามัน stun แบบ ยังไง stun แบบชั่วโคตรเลยครับ stun แบบ ใครขวางหน้าคือแบบฟันยับนะครับสำหรับ Meliodas รู้สึกว่าจะออกมาประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วหรือเปล่านะ น่าจะใช่นะครับ ผมเปิดห้าตัวได้นะนี่นะออกไป buff หน้าป้อมนะครับ แล้วก็ใช้กีหนึ่งฟันเห็นไหม stun หนึ่งสองสาม สามวินะครับ โอ้เผยยิง stun บ่อยมากนะ ติดง่ายมากๆด้วยสำหรับ Meliodas ครับ อ้าวพี่ไม้พี่ไม้มาช่วย ขอบคุณครับ ดูนะสำหรับ Meliodas stun รัวๆเลยนะครับ ดูแนวหลังก็ได้นะ stun น่าจะประมาณไม่รู้กี่จุดนะครับ แต่ก็ไกลพอสมควรนะครับ เนี่ย stun นะครับ ไอตัวที่ตายเลยที่ไม่ขึ้น stun ก็คือมัน damage มันแรงเกินนะครับ สำหรับเอ่อ monster ใน ด่านนี้นะ damage ของ Meliodas มันแรงเกินนะครับ โอเคนะ สำหรับด่านสามร้อยเก้าสิบหกก็ อีกสักตาดีไหม เอาเปลี่ยนเปลี่ยนด่านดีกว่านะครับ หลายๆคนอาจจะเบื่อด่านนี้ ไปด่านไหนดี อ่า ด่านนี้ดีกว่า ผมชอบด่านนี้ ด่านสามร้อยหกสิบนะครับ ไปดูกัน ผมชอบด่านนี้มันเป็นทะเลอ่ะ ผมชอบ นี่ buff หน้าป้อมนะครับสำหรับ skill สองนะ มาถึงฟันเลยไหม อ๋อ buff ก่อนนะ แล้วก็ฟันนะครับ ฟัน ใช้ skill น้อย นี่ อู้บอสตายเลยนะครับสำหรับดาบนี้ แรงพอสมควรนะ ผมใส่นี่ไงคาถาของเกียร์คริสต์มาสนะครับ เลยเพิ่ม damage เพิ่มไปอีกนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบไปที่เรียบร้อย ไปที่ พี วี พี กันเลยดีกว่า หลายๆคนอาจจะรอคอย มันที่ พี วี พี อยู่นะครับ ไปใช้สำหรับ พี วี พี ให้ดูนะ ไปเจอกันที่ พี วี พี เลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เพชรสามนะครับ หลัง re-rank มานะ อ่ะ มา โอเคครับ ไปดูกันที่ตาแรกกันก่อนเลย ทีมนี้ตัวเขาโหดเกินนะครับ มี ไม่ใช่ตัวโหดก็โหดนะ มีเจสสิก้าด้วย ตัวบินผมไม่กล้าตีนะ ข้ามไปก่อน ตัวบินไม่อยากยี อ่า ถ้าเจอทีมที่จะตีแล้วเดี๋ยวตัดมาให้นะ เดี๋ยวมันกินเวลาคลิปเกินไปนะครับ โอเคครับ ก็เจอทีมที่ไม่มีตัวบินแล้วนะครับ ไปตีกันเลย แต่ทีมนี้ก็มีไทกะนะ แล้วก็คีริวด้วยที่ชนะทางเมริโอดัสนะครับ จะดูว่าชนะทางแล้วเมริโอดัสจะยืนได้ไหม ไปดูกันเลยนะครับ ไปดูที่เมริโอดัสนะ ว่าจะยืนได้หรือไม่นะครับ โอ้ ปรับเป็นกล่อง โดนเป็นกล่องเยอะมากทีมผม เฮ้ย โอ้โห บาโจโลกทำงานดีมากนะครับ ขอแช่ก่อนนะ ทีมนู้นชักเหิมเกิมนะครับ เอาเยอะไป เอาเยอะไปสำหรับทีมนู้น เนี่ย มิริโอดัสก็ยืนอยู่เยอะมากนะครับ ขนาดเจอคิริวนะ ชนะทางธาตุนะครับ ยังยืนอยู่ได้แบบเยอะมากนะ อ่า ไม่น้ำแข็งละกัน เอ้ย ไม่โล่ละกันนะครับ นี่ฮะ มิริโอดัสยืนเยอะมากนะ กี่ตัวเนี่ย หกตัวถึงไหม เยอะอยู่นะครับ สำหรับมิริโอดัสนะ ที่ยืนอยู่ขนาดเจอคิริวนะครับ ที่แพ้ทางธาตุนะ อืม จริง เอ่อ ไอดีนี้ผมกลัวไทกะมากเลยนะ เพราะว่ามันฉีดแบบ ฉีดยับเลยนะ แล้วก็ตัวบินไม่อยากสู้เลยครับ ตัวการบินดีๆไม่มีเลยนะ สำหรับ ไอดีนี้ นี่ฮะ มิริโอดัสก็ยังใช้งานได้ดีแบบดีมากนะหลังจากผ่านมาแปดเดือนนะ ไม่ใช่หกเดือนนะ แปดเดือน หาทีมต่อไปทีมนี้มีตัวบินไหม เหมือนจะไม่มีนะ ก็ตีเลยนะครับ โอ้ลมนะครับ ตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่หลังบ้าน ลมเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับ อืม ปล่อยไว้นะสิบตัว สำหรับตอนนี้เจอเบาไฟมาชนนะครับ แล้วก็ไอโคนี่กล่องบ๊วยนะครับผม ที่ชนะทางมิลิโอดัสของผมนะ นะ คิงนะครับ ฝั่งนู้นมีคิงด้วยนะครับ ไหวไหมทีม พอยืนได้นะครับผมสำหรับทีมผมนะ เอ่อ โล่ดีกว่านะ เพื่อความปลอดภัย โอเคนะทีมผมก็น่าจะเริ่มดันได้แล้วนะครับ เรียบร้อยนะ ไอ้นี่ไม่ติดนะครับ เออสำหรับไอเวลนะฮะ ไม่ยอมติด เอ่อ ต้านพายุเลยนะครับ อาจจะปล่อยตัวมาน้อยก็ได้นะ โอเคครับ ฝั่งนู้นก็ตัวเริ่มออก ออกช้าแล้วนะ เพราะว่าติดหนืดแรกของผมไป โอเค มิโรดัสก็ยังยืนอยู่ฮะ ยืนเป็นล้านตัวเลยไหมนี่ ตัวชนอันดับหนึ่งเลยนะครับ สำหรับมิโรดัส ผมตั้งให้เลยคือตัวชนอันดับหนึ่ง แล้วก็ส่วน damage เอ่อที่แบบโหดจัดๆอันดับหนึ่งผมตั้งให้ไทกะนะ เพราะว่ามันยิงยับมากอะ ทีนี้มีตัวบินข้ามไปก่อนนะ มีตัวบินไหม มีเมอรี่ อืม ลองดูนะครับ ลองไปเอามูลไอ้นี่เข้ามาก่อนนะ โอเค เอามูลธนูเข้ามาในทีมเป็นที่เรียบร้อยนะ ไปตีกันเลยฝั่งนั้นเขาก็มีดัสเหมือนกันนะ แต่เป็นร่าง hyper นะครับ ใครรอร่าง hyper รอคลิปหน้านะ จะดูมันล้มลุกนะครับ Meliodas เออร่าง ultra ก็ปล่อยเร็วดีนะ นะครับผม นี่ cooldown เร็วมากนะ เจอตัวบินผมไม่อยากสู้เลย การบินผมมันอ่อน ก็สำหรับใครที่ยังสู้ขึ้น master ไม่ได้นะครับผม ผมก็ยังผมก็ขึ้นได้แล้วนะครั้งหนึ่งนะสำหรับ ลีก master นะครับ แต่ไม่รู้ว่าสัปดาห์นี้จะจบลีก master ได้หรือไม่นะ ถ้าใครก็ ยังขึ้นไม่ได้หรือยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม พัฒนาทีมไปพร้อมกับผมเลยนะ แล้วขึ้นแบบไปเรื่อยๆไปพร้อมกับผมเลย เราจะขึ้นลีกไปด้วยกันนะครับ พัฒนาทีมไปด้วยกัน โอ้ขอบคุณสำหรับตัวบินนะครับ เบลล่าบินมันวิ่งไวมากนะ นี่ฮะ จบไปแบบใสๆเลยนะ อีก อีกกี่ตาเนี่ย สองตานะ ทีมนี้ มีตัวบินไหม ไม่มีนะ จะตีเลยดีกว่า ก็ไปถอดไอโมฮีโร่ออกนะครับ เอาเวลเข้ามาแทนนะ ผมรู้สึกชอบเวลแล้วดิ นี่ มันกันพายุนะ โอเค ตาที่สี่ ไป let's go นะฮะ ไก่ก็ร้องนะครับผม มานั่งหลังบ้านนะ สุดยอดกันเลยทีเดียว สงสัยอยากลงหม้อนะร้อง <laughs> หยอกหยอก นะมิโลดัสยืนอยู่นะครับ ยืนชนกับเบาไฟนะ อืม เบาไฟก็ถือเป็นตัวถึกเลยทีเดียว แต่เรามาโฟกัสที่ดัตกันดีกว่า ดู stun ของดัตก็ได้นะ ว่า คอยดูบนหัวของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ตัวของฝ่ายตรงข้ามออกมาน้อยๆยังไงไม่รู้นะ รู้สึกเหมือนจะโดน combo ความสามารถไปแล้ว ตัวไม่ออกเลยนะครับ สังเกตหน้าป้อมน่ะออกแล้วหนึ่งตัว อ่า เห็นไหม ออกน้อยมากนะสำหรับตัวฮีโร่ฝั่งนู้น นี่ฮะ stun มิโดดัต ติดดีมากนะ เวลก็ไม่ติดนะครับ ออกมาเป็นหมื่นตัวนะ เวลก็ไม่ติด ดีจริงๆ โอ้กระตุกกระตุก โอเคครับ ก็แตกไหม แตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ๋อ ดัตนี่ใช้งานดีจริงๆเลยนะ ใครมีก็ดีใจด้วยนะครับ ปั้นแม็กมาใช้ได้เลยนะ ส่วนใครไม่มีก็ เอ่อ หารอตัวที่ดีกว่านี้มานะครับ โหหม้อบินไม่สู้เลย กลัว สำหรับทีมนี้ธาตุไฟเยอะมาก ผมก็จะตีนะ แพ้ไม่เป็นไรนะสำหรับตานี้ แพ้ก็คือแพ้นะครับ แต่ผมรู้ชะตากรรมอยู่แล้วว่ามันต้องแพ้ เพราะว่าธาตุไฟเขาเยอะมาก ทีมผมแพ้ทางธาตุไฟแบบ หนักยิ่งอ่ะ โอ้โห แล้วมีไอริติกิด้วยก็คือยิ่งแพ้เข้าไปอีกเลย เชฟกันเชฟกัน <laughs> อ่า เรียบร้อย แพ้ยับ <laughs> ดัดยืนไม่อยู่แน่นอนครับ ฝั่งนู้นไฟเยอะมาก โอเคค่ะ นี่มานะ พัดไปก่อนเลย เพื่อความปลอดภัยของลูกหลาน อ่า <laughs> แพ้ยับ <laughs> อ่า ไม่ปล่อยตัวละ ออโต้เลยเดียว แตกแน่ เรียบร้อย ป้อมแตก โอเคนะ ตอนนี้แพ้ว่าเขาธาตุไฟเยอะเกินไปนะครับ ทีมผมแพ้ทางธาตุไฟแบบมหันต์เลยนะ ก็ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะ สำหรับใครที่มี Meliodas ควรปั้นมาใช้นะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะ